ทางพช.นครพนมนะคะเพิ่นนำคณะคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นเฟ้นหาตำบลเข้มแข็งที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนรับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นางกนกรัตน์วงศ์กาฬสินธุ์พัฒนาการจังหวัดนครพนมนำคณะคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการและคณะเหตุงานกลั่นกรองการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมโดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมคัดเลือกกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดตามโตชี้วัดและเกณฑ์การพิจารณาคัดสรรตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและกำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขที่มีส่วนสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลให้มีความเข้มแข็งและก็มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนเพื่อเขารับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติและก็โล่รางวัลสิงห์ทองร่วมหาประเภทรางวัลค่ะประกอบด้วยหนึ่งค่ะตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสองหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขสามผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือตัวย่อก็คือผู้นำอชชายและก็ยิ่งนะคะและก็ซี่นะคะก็คือกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านโดยในช่วงเช้านะคะคณะได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานอยู่ที่บ้านหน้าโศกน้อยหมู่สามตำบลบ้านแกงอำเภอนาแกค่ะทำการคัดสรรประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและกับประเภทตำบลเข้มแข็งก็คือตำบลดอนนางหงอำเภอธาตุพนมและช่วงบ่ายนะคะลงพื้นที่บ้านวังยาวังวังยางนะคะหมู่สิบตำบลปลาปากอำเภอปลาปากเหตุการณ์คัดสรรประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและกับประเภทตำบลเข้มแข็งก็คือตำบลปลาปากอำเภอปลาปากค่ะ